อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำตัว Go แล้วอ่า Golden Tick นะครับ Shopee Golden Tick นะครับ มีแล้วปังก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าสัญลักษณ์นะครับ รูปสีส้มแบบนี้เนาะอ่ะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ แล้วหาโลโก้ตรงนี้นะครับ อันนี้คืออยู่ในหน้าของ Affiliate นะครับ คลิกเข้าไปครับ พอเราเข้ามาในหน้า Affiliate เนี่ยเขาจะมีหัวข้อให้เราอ่านนะครับ ตัว Golden Tick นะครับ มีแล้วปังชัวร์นะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมายการันตีนะครับของ Creator นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างนะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็ข้อดีคือเราจะได้รับคอมมิชชั่นเพิ่มนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราได้รับ เเครื่องหมายนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์หรือว่าจาก Shopee Video เนี่ย เราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์เลย เนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับ ก็ลองเพื่อนๆลองเข้ามาคลิกอ่านนะครับ จากการทำ Affiliate นั่นเอง ตรงนี้มันก็จะอยู่ตรงชื่อเรานั่นเองนะครับ แต่อย่างผมเนี่ยผมยังไม่มีเดี๋ยวต้องส่งเข้าไปนะครับ ทีนี้เลื่อนลงมา เขาก็จะมี Golden Tick เนี่ยมีแล้วปังยังไง เนี่ยมันก็จะเป็นรายได้ มันเหมือนเราได้เพิ่มอ่ะ ได้คอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าเราต้องการันตีตัวเองให้ผ่านนะครับ การันตีให้ผ่าน เดี๋ยวเขามีเงื่อนไขนะเพื่อนๆอ่ะ อันนี้อ่านดูตั้งจากตรงนี้นะครับ ถ้าเราเป็นตัว Shopee Video นะครับจำนวนวิดีโอนะครับ ความถี่นะครับในการโพสต์วิดีโอยอดออเดอร์ ต้องมียอดออเดอร์ด้วยนะ ถ้าไม่มียอดออเดอร์เนี่ยก็อาจจะไม่ผ่านหรือผ่านเพียงข้อ ข้อกำหนดนี้ก็คือเป็นครีเอเตอร์ที่มีผู้ติดตามบน Shopee โอตั้งแต่ ตั้งแต่ช่องโซเชียลมีเดียมากกว่า ห้าแสน คนขึ้นไปป้าห้าแสนคน อันนี้ก็ยากเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ อันนี้ก็คือมันต้องมีออเดอร์ด้วยเนาะ แต่อย่างช่องผมเนี่ย ช่องผมมีออเดอร์ก็ผ่านแล้ว มีการโพสต์ความถี่ อันนี้อาจจะยังจำนวนอาจจำนวนวิดีโออาจจะน้อยไปหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ แล้วก็เขาจะมีรายละเอียดให้เราอ่านเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ เราลองคลิกเข้าไปอ่านได้นะ อยากได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันถ้าเราได้เนี่ยโอกาสที่ถูกเปิดค่าการมองเห็นมันจะมีนะ อันนี้ก็จะมาดูเรื่องของ เกณฑ์นะครับ เกณฑ์ถ้าเราผ่านนะข้อที่หนึ่งเนี่ย ก็จะดูเรื่องของจำนวนวิดีโอความถี่ชั่วโมงนะครับออเดอร์ อันนี้ก็คือข้อเมื่อกี้เนาะที่เขาพูดถึงนะครับ อันนี้ถ้าเป็นของตัว ถ้าเป็น seller อันนี้คือของร้านค้า อันนี้ของร้านค้าเนาะ เราไม่ได้เป็นร้านค้า ถ้าเรื่องของการไลฟ์แปลว่าเนี่ย ถ้าเรื่องของการไลฟ์นะครับ เราจะต้องมีการ live stream ต่อสัปดาห์ แปลว่าเนี่ยเราต้อง live stream ด้วยนะครับ สิบห้า ครั้งนะครับ สองชั่วโมงต่อหนึ่ง stream อ่ะ อันนี้เนี่ย อันนี้ถ้าผมทำเนี่ยหน้าผมน่าจะไม่ผ่านแล้วนะครับ <laughs> เพราะผมไม่ได้ไลฟ์นะครับ ทีนี้มาดูต่อในเรื่องของการที่เป็น เอ่อ Shopee Video ถ้าเป็น Shopee Video ถ้าเป็นตัว Shopee Video นะครับ ก็เนี่ยนะครับ ต้องลง ห้า สัปดาห์ มีการโพสต์ทุกสัปดาห์นะครับ หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยก็คือต้องมี ห้า วิดีโอนะครับ หรือว่ามีผู้ติดตาม ห้าแสน คนขึ้นไป อันนี้ก็ไม่ง่ายนะครับ เออสำหรับคนเป็นครีเอเตอร์เนาะ อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่ง ทีนี้เรามาดูข้อที่สองของเขา ข้อที่สองของเขาเนี่ยนะครับ เรื่องของการละเมิดเนาะ อันนี้เราน่าจะไม่มีการละเมิดการโต้ตอบลูกค้าคำอธิบายสินค้า อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับของร้านค้า นะครับ อืม ตรงนี้ อันนี้เราก็ลองเข้ามาอ่านดู นะครับ ทีนี้ช่องเนี่ยนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ย เราจะต้องทำคลิปวิดีโอนะครับ ที่ผมเข้ามาสังเกตตรงนี้อ่านอันนี้อันนึงเนี่ยที่ผมมองนะครับ การที่เราจะทำตรงข้อนี้นะครับข้ออันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ คุณภาพนะครับคุณภาพก็คือคุณภาพเนี่ยเสียงชัดเจนวิดีโอชัดเจนตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีเรื่องของการทำคลิปเราต้องทำคลิปเองต้องเป็นคลิปที่ไม่ใช่คลิปที่เป็นภาพตัดแปะ หรือว่าเป็นรูปภาพนะครับถ้าเราโหลดคลิปจาก TikTok มาเราเอาลงได้แต่ต้องไม่มีลายน้ำนะครับสิบห้านาทีขึ้นสิบห้าวินาทีขึ้นไปแต่รูปภาพเนี่ยนะครับมันไม่เป็นภาพนิ่งภาพอะไรเงี้ยต้องต้องไม่ใช่เป็นภาพนิ่งแปลว่าถ้าเราทำคลิปวิดีโอที่เราเอามาทำเป็น วิดีโอผู้สร้างของเขาอะที่เป็นระบบวิดีโออัตโนมัติที่ทำจากรูปภาพเนี่ย อันนี้ก็น่าจะไม่ผ่านนะครับอันนี้คือผมลองไปลบคลิปลองไปลองลองไปลบเอาข้อภาพออกหมดแล้ว นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูในช่องที่ผมทำนะครับตอนนี้ผมลบลบพวกรูปภาพออกมาแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวกดย้อนออกมานะครับกดย้อนออกมาเขาจะมีตัวอย่างเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีตัวอย่างนะครับมันอยู่ตรงไหนเพื่อนๆรู้ไหมอ่ะเนี่ยดูจากอันนี้ก็ได้อันนี้คือเขาไลฟ์เนาะแต่ว่าอันนี้ผมจะดูจาก Shopee Video นะครับเพื่อนๆคลิกเข้าไปนะในรูปรูปโปรไฟล์เขาเนี่ยเห็นไหมข้างหลังเขารูปโปรไฟล์เนี่ยมันจะมีอันนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับเป็นสีส้ม ในไลฟ์สดก็เหมือนกันจะเป็นสีส้ม นะครับอันเนี้ยถ้าถ้าเราได้เนี่ยแต่อันเนี้ยเขาผู้ติดตามเขาไม่ถึง ไม่ถึงเอ่อ ไม่ถึงแสนนะครับแต่ว่าจำนวนการวิดีโอของเขาเนี่ยน่าจะเยอะ แล้วก็มีการไลฟ์เห็นไหมเนี่ยเขามีการไลฟ์อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเขาก็ผ่านแต่ไลฟ์ของเขาเนี่ยแค่สองครั้งเองเห็นไหมแต่เขาผ่านแล้วนะ เนี่ยแล้วก็อันนี้ก็เป็นคลิปทั่วไปก็เราจะทำคลิปขายด้วยก็ได้หรือว่าเราทำคลิปลงทั่วไปก็ได้นะนี่นะครับอันนี้เขาไม่เยอะนะแต่เขาผ่านแล้วแต่ว่าผู้ติดตามก็เป็นหลักแสนเนาะเอ้ยหลักหลักหลักหมื่นก็ลองดูนะครับขอให้ทุกคนได้ทีนี้เนี่ยพอเราทำตรงนี้เสร็จนะครับเขาจะมีให้เราเลือกกดส่งไป นะครับกดส่งไปอ่ะเดี๋ยวผมจะกดส่งเข้าไปก่อนนะลองดูครับได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อ่ะกดส่งไปนะครับเสร็จแล้วตรงนี้เขาจะมีให้เราเลือกเนาะเราเลือกเป็น เค โอ แอล นะครับแล้วก็ เราเขาบอกว่า ความถี่ในการลงคลิปนะครับความถี่ในการลงคลิปไม่เคยเอ่ออย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อ อย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ นะครับอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ คลิปนะครับอ่ะผมลงเป็นอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์เนาะอ่ะเดี๋ยวผมเลือกลงทุกวันแล้วกันก็เดี๋ยวจะมาลงคลิปทุกวันละนะครับแล้วก็ชั่วโมงการ stream ชั่วโมงการ stream นะครับยังไม่เคยเลยนะครับ เคย stream ไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะ เนาะ แล้วก็ ท่านได้เข้าร่วมเอ่อไลฟ์ extra หรือไม่เอ่อไม่ได้เข้าร่วมเนาะเข้าร่วมไปก็ได้ครับ แพ็กเกจ ad ท่านซื้อแพ็กเกจ ad ไลฟ์ ไม่ นะครับ Shopee Video จำนวนโพสต์ Shopee Video ต่อสัปดาห์นะครับ ห้าถึงสิบ ไม่มีนะครับ อันนี้ก็รหัสช่องทางโซเชียลมีเดียที่ต้องการได้รับการพิจารณา อ่าอันนี้ก็ กรอก กรอกข้อมูลอันนี้คืออะไรอ่ะชื่อ อืม ช่องช่องนะครับ ช่องที่ต้องการให้หากมี ช่อง เค โอ แอล ที่จะมีจำนวน ผู้ติดตาม แล้วก็ ลิงก์นะครับอันนี้ผมจะเอา TikTok มาใส่เนาะเดี๋ยวผมจะเอาช่อง TikTok มาใส่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเพื่อนๆ อ่ะตรงนี้เนี่ยผมแนะนำอย่างนี้นะเพื่อนๆให้เราเลือกช่องช่องทางที่เรามี มีคนเยอะๆนะครับสมมติว่าถ้าเราใน TikTok เรามีคนหลักหมื่นเงี้ยเราก็เอาหลักหมื่นมาใส่อย่างผมเนี่ยใน TikTok ผมมีหลักแสนเนาะผม copy ลิงก์หลักแสนมาวาง นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะผ่านไหมเพราะว่าที่ที่เราไม่รู้ว่าเราจะผ่านไหมเพราะว่าเราไม่ได้เคย live stream ข้างบนเนาะเนี่ยอย่างอันเนี้ยผมอันนี้ก็จริงๆผมไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับ เนี่ยอันนี้เราเราก็เลยไม่รู้เห็นไหมเนี่ยอันนี้ของผมไม่เคย live stream แต่เดี๋ยวลองส่งไปก่อน นะครับเพราะว่าเราเลือกสาย เค โอ แอล ไง เราเลือกสายเป็นพวกสาย เค โอ แอล นะครับก็อาจจะเป็นแบบ partner ของตัวอันนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับอ่ะเสร็จแล้วผมก็เลือกเลื่อนลงมานะแล้วก็กดส่งไปได้เลยกด submit ไปเลยครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ดูข้อมูลของเขานิดนึง อันนี้เขาก็จะให้เราเข้ามากดอ่านเนาะก็ช่องที่เราใช้สมัครก็ต้องเป็นช่องที่เราใช้ทำ affiliate นะครับทีนี้ผมย้อนออกมาดูในช่องที่ผมทำนะครับตอนนี้ผมผมปรับนะครับ ปรับเรื่องของการทำช่องนะครับ ปรับการทำช่องใหม่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรใหม่แล้วก็ใน Shopee Video เนี่ยนะครับในผมใน Shopee Video ผมนะตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น รูปภาพเป็นวิดีโอที่ผมทำเองหมดเลยไม่มีรูปภาพเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะทำเนี่ยต้องไปลบเอาพวกภาพเป็นรูปภาพนะที่เราทำเป็นรูปภาพเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับอะไรที่เป็นรูปภาพเนี่ยลบออกให้หมดนะครับจะได้ไม่ไม่โดนละเมิดนะ ไม่ใช่โดนละเมิดหรอกมันจะได้เขาจะได้อนุมัติให้เราผ่านไวๆเห็นปะเนี่ยผมก็เลยเลือกเอานี้มาเพราะเพราะถ้าเราได้เนี่ย มันเหมือนเป็นการการันตีไงเนี่ยอย่างเงี้ยผมอาจจะลบออกครับเพราะว่ามันไม่ใช่คลิปเราเนาะ เนี่ยแล้วก็ไปลบออกได้นะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะแล้วเราก็เริ่มลงคลิปไปใหม่ นะครับอ่ะก็ลองดูก็ขอให้ทุกคนได้รับไอ้ตัวนี้กันทุกคนเลยนะครับ อย่าลืมติดตามช่องตุ๊กด้วยนะครับ